ก็มาอยู่สลับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้จะรวบรวมให้ได้มากถึง 15 เกมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่มการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Know that hurts you deep. So I shouldn't know your tears.
เกมที่เล่นชิวๆเล่นมันเพลินไม่ต้องเครียดอะไรมากกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า The Cheese Chase นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวส่งพิซซ่าที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้องหมีจะต้องไปส่งพิซซ่าให้ทันเวลานะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเล่นส่งพิซซ่าไปเรื่อยๆ ซึ่งเกมเนี่ยมันจะเล่นตามเลเวลไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นได้เลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็จะได้ความยากที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้ตังค์ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับตังค์ของเกมนี้ก็สามารถเอาไปซื้อ skin หรือว่าเอาไปซื้อไอเทมที่ช่วยให้เราเนี่ยส่งพิซซ่าได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมมันจะมีประมาณนี้เลย แล้วก็การเล่นเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปหาบ้านที่สั่งซื้อพิซซ่า มันจะไม่บอกนะครับว่าบ้านไหนซื้อนะครับเราต้องวิ่งหาเองเท่านั้นนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ก็มาอยู่สำหรับเกมแนวขี่เครื่องบินรบกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Warplanes Dogfight นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบสู้กับของฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมมันจะอยู่ในธีมแนวสไตล์ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของเครื่องบิน ให้เราได้มาเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีการอัปเกรดตัวของเครื่องบินมีการอัปเกรดอาวุธปืนต่างๆ ที่ติดอยู่บนเครื่องบินด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนี้ครับยังมีโหมดที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้เหมือนกันนะครับเล่นโหมดไหนก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ ภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวบริหารจัดการบ้านเมืองกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cavemen Tales Collector's Ed นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมบริหารจัดการชนเผ่าดึกดำบรรพ์นะครับที่เราเนี่ยจะพัฒนาเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิลๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการควบคุมทรัพยากรต่างๆอัปเกรดตัวของหมู่บ้านต่างๆ ให้มีความเจริญเพิ่มมากขึ้นขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะครับยิ่งเราเล่นเยอะเท่าไหร่ก็จะมีเมืองที่ใหญ่เพิ่มตามเลเวลของเราได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้ เลยทีเดียวนะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนววางแผนกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dino Blast นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Dino Blast เนี่ยจะเป็นเกมที่จะอารมณ์คล้ายตัวของเกมปกป้องฐานที่เราเนี่ยจะต้องส่งคนไปโจมตีฐานศัตรูฐานไหนแตกก่อนก็ถือว่าเป็นอันชนะไป ตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นฝั่งไดโนเสาร์นะครับที่จะส่งไดโนเสาร์เนี่ยเอาไปสู้กับผู้คนนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็มีการอัปเกรดตัวไดโนเสาร์ของเราให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย แล้วก็มีการเปิดตัวไดโนเสาร์ที่เราเนี่ยจะสามารถอัญเชิญมาได้ก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบบอสด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเลเวลไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเล่นไปเยอะเท่าไหร่ก็จะมีศัตรูที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเกมที่ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Umisonia นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยบทผสมแนว RPG เข้าไปด้วยนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักรบที่ทรงพลังที่จะออกเดินทางเพื่อจะสำรวจอาณาจักรแล้วก็ค้นหาวิธีการฟื้นฟูต้นไม้ให้ได้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะสูญพันธุ์ไปตัวเกมเนี่ยก็จะมีการสู้กับตัวของสัตว์ประหลาดนะครับสู้กับตัวของ monster นะครับด้วยวิธีต่างๆนะครับเรานี่ยังสามารถอัปเกรดตัวของพลังของเราหรือว่า skill ของเราได้ด้วยนะครับตัวเกมนี้นะครับก็ยังสามารถสวมใส่อุปกรณ์ทักษะหรือว่าชุดเกราะต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เพราะมันจะเป็นแนว pixel art เลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปติดตามกันด้วยนั่นเองนะโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญแล้วก็มองหาเกมแนวสยองขวัญเล่นอยู่เล่นสนุกสนุกเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะฮะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Psy Room นะครับสำหรับเกม Psy Room เนี่ยจะให้เราเนี่ยไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชหรือว่าโรงพยาบาลบ้านนั่นแหละนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการหาทางออกจากที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวของพวกโรคจิตที่จะคอยทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกในตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองเนี่ยใครที่ชื่นชอบเกมที่แบบเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็มองหาเกมสนุกๆเล่นอยู่นี่ครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ariel Night Never Yi นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว arcade นะครับผสมแนววิ่งเข้าไปด้วยนะครับที่เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC กันด้วยนะครับเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ไป ค้นพบสิ่งที่ไม่ควรจะรู้นะครับ เราเนี่ยก็ต้องพยายามนำสิ่งนั้นมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเหมือนกัน ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เนาะก็สำหรับใครที่จะซื้อเล่นก็สามารถเข้าไปซื้อได้ หรือว่าสำหรับใครที่รอมันลดอยู่ก็สามารถรอ กันได้นะครับผม ก็จะมีชื่อว่า Watcher Chronicle นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port มาจาก PC กันอีกแล้ว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์ Souls RPG ในสไตล์ Souls ก็คือมันจะออกแนว Dark Souls หน่อยๆนะครับก็ตัวเกมค่อนข้างจะมีความยากไปในตัวเยอะนะฮะถ้าอยู่ใน ตระกูล Souls เนี่ยยังไงก็ยากแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยดำเนินตามด่านเล่นตามด่านไปเรื่อยนะครับเมื่อเราตายเราเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่จุดกำเนิด แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีระบบที่สามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับหรือว่าเชื่อม hotspot แล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไม่กินสเปคมาก เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นแนวภาพออกแนว 2D แล้วก็มุมมองการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองด้านข้าง แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บ soul ต่างๆ หรือว่าการพยายามทำให้ stamina ของเราเนี่ยไม่ได้หมดง่ายเพราะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี stamina ในการหลบศัตรูค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาวุธต่างๆ ก็มีให้เราเลือกใส่ค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวส่งของนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวส่งของมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bicycle Pizza Delivery นะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยส่งของและส่งพิซซ่านั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องส่งตามเขากำหนด ซึ่งเส้นทางแต่ละเส้นทางเนี่ยจะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปด้วย แล้วก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยจะส่งยังไง แล้วก็ตัวเกมจะมีรถให้เราเลือกขี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแข่งรถเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า OWRC นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถ Open World ซึ่งเราเนี่ยสามารถขับขี่แข่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเล่นตามสบาย หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจก็ได้ภารกิจก็จะขึ้นอยู่กับตามทางที่เราไปเจอ มันจะมีจุด mark อยู่นะครับมันจะมีจุด mark อยู่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรนะครับแล้วก็ ตัวถังรถตัวรถนะครับก็สามารถซื้อได้หรือว่าสามารถแต่งได้เช่นเดียวกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวปกป้องฐานแล้วก็มองหาเกมแนวปกป้องฐานมาใหม่เล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Overrun Zombie Base Defense นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะสร้างฐานทัพที่จะเอาไว้เอาชีวิตรอดของเราเนี่ยขึ้นมาซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเล่นเป็น wave ไปนะครับก็ในแต่ละ wave นะครับก็จะมีการสร้างอุปกรณ์หรือว่าสร้างตัวของสิ่งกีดขวางไม่ให้ซอมบี้เนี่ยวิ่งมาใส่เราให้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมมีตัวละครต่างๆให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยนะครับเกมนะครับจะมีอยู่หลายเลเวลนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถไปได้ทุกเลเวลนั่นแหละนะครับว่าเราเนี่ยจะไปไหนอะไรยังไงแล้วสร้างพื้นที่ให้เราเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็สู้กับซอมบี้เป็น wave ไปนั่นแหละนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์แต่ราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับเราเนี่ยก็สามารถไปลองซื้อแล้วก็ลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมที่มีชื่อว่า Tank Truck Auto Rickshaw Game นะครับสำหรับเกมนี้ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะแบบแปลกๆใหม่ๆมากนะก็คือเป็นเกมแนวคลายเครียดเลยนะเป็นเกมแนวขับรถ ตุ๊กๆรับส่งคนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบ ทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะในรูปแบบ gameplay ในการเล่นนะแต่ว่าอย่างอื่นอาจจะกลายเป็นเกมที่ฮาอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปโหลดกันได้นะแล้วก็ตัวเกมเขาจะ map ใหญ่แล้วก็ภาพกราฟิกเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำอย่างมากเลยนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว 3D นะก็จะมีชื่อว่า Devolver Tumble Time นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว puzzle ที่จะมีความน่ารักมากๆซึ่งภายในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยเรียงเหรียญนะครับหรือว่าเรียงตัวของสิ่งของให้มันประสานกันแล้วก็ทำคะแนนได้เยอะมากที่สุดนะครับเกมนี้จะจับเวลาในการเล่นนะครับจะมีการจับเวลาด้วยตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เป็นเกมที่มีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วเกมนี้ก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายและก็เล่นสนุกนะฮะอย่างเกมที่มีชื่อว่า Magic Friend Rainbow Heist นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตามหาเพื่อนสีแดงนะฮะก็คือเราตามหาเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยก็โดนจับตัวไปนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปเอาเพื่อนมาให้ได้ซึ่งตัวเกมนี้เล่นไม่ได้ยากเลยแค่เราเนี่ยจะได้บังคับตัวละครตัวนึงที่มีอยู่2มือซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกมือไหนก็ได้ที่ใช้ตัวของการทำลายหรือว่าการจับนะครับมือซ้ายจะเป็นการจับมือขวาจะเป็นการใช้ skill นะฮะเกมนี้มี skill ด้วยนะแล้วก็ skill ภายในตัวเกมนะครับเรายังสามารถอัปเกรดได้ว่าเราเนี่ยจะเอาธาตุไหนผสมกันนะครับมีธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับหรือว่าธาตุอื่นๆก็มีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันเกมนี้จะเป็นเกมเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพมองจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะซึ่งชอบเล่นเกมแนวคลายเครียดนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวคลายเครียดเล่นมันเพลินเล่นสนุกสนุกชิลๆได้เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Linear นะครับเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้ไขปริศนาการต่อวงจรไฟฟ้าให้ได้นะครับยิ่งเราเนี่ยเลื่อนวงจรไฟฟ้าให้ถูกจุดเท่าไหร่นะครับเรายิ่งจะได้คะแนนที่เยอะขึ้นเราก็จะมีด่านต่างๆที่ให้เราเนี่ยไปท้าทายค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากแล้วก็เกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ15 เกมไม่ใช้เน็ตนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม